ผมก็เลยมาเหมาเอาเป็นจุดดีแล้วเปล่า
ระบบบ่อเลี้ยงปลาที่ต่างจากบ่อดินบ่อปูนทั่วไปครับเรียกว่าไมโครนาโนบับเบิลเป็นเทคโนโลยีฟองอากาศที่มีอนุภาคขนาดเล็กมากๆนะครับมีกระบวนการบำบัดน้ำเสียให้สะอาดโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำเลี้ยงปลาอยู่บ่อยครั้ง
เราสามารถจะ
สามารถเลี้ยงสัตว์น้ำที่ความหนาแน่นสูงปริมาณมากๆได้เลยครับซึ่งเป็นการจัดการน้ำหมุนเวียนน้ำที่ผ่านการบำบัดก็จะมีคุณภาพดีด้วยแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อจากภายนอกครับโดยมีการลอยตัวของสิ่งขับถ่ายหรือว่าขี้ปลาแล้วก็เศษอาหารเหลือตกค้างในบ่อขึ้นมาสู่ผิวน้ำซึ่งผู้เลี้ยงเนี่ยสามารถตักของเสียนำน้ำไปรดน้ำต้นไม้พืชผักสวนครัวเป็นปุ๋ยได้ต่อครับช่วยลดต้นทุนการเลี้ยงปลาได้อีกทางหนึ่ง ก็เลยทำให้เกษตรกรที่ปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆตอนนี้สนใจหันมาลองเลี้ยงปลาในระบบนี้กันนะครับอย่างบ้านของนางไพรวันโพหวีอายุ 57 ปีเขาเป็นชาวไร่อ้อยครับอยู่ตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรก็เลยหันมาเลี้ยงปลาสวายกับปลาดุกแบบระบบปิดนี้ครับทำให้มีปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับโดยปล่อยพันธุ์ปลาลงในบ่อปิดผ้าใบครั้งละ 2,000 ถึง 3,000 ตัวต่อ 1 บ่อแล้วก็มีรอบการจับปลาออกจำหน่าย 45-60 วันนะครับตอนนี้เลี้ยงไว้ 4 บ่อได้กำไรแล้วกว่า 40,000 บาทนะครับ
ในวันนี้ตัวแทนภรรยา
ซึ่งต้นทุนทุกอย่างเนี่ยรวมค่าโครงสร้างแล้วก็ระบบปัจจุบัน 4บ่อ
คุณไพวัน โพวีที่นั่งอยู่นี้ลุกขึ้นรับเสียงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ต้นทุน 155,000 บาท แล้วก็ปลาที่เพาะเลี้ยงนะครับตอนนี้ยังเป็นที่สนใจของตลาดต่างประเทศด้วยครับจึงเตรียมเพาะเลี้ยงเพื่อส่งออกภายใต้การแนะนำของภาครัฐ
วันนี้หลังจากที่ สองบ่อ ปลาดุกหนึ่งบ่อแล้วก็นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตายเดือนละเขาจะแถมมา 100
เพื่อให้สามารถผลิตปลาคุณภาพส่งตลาดต่างประเทศได้
เลี้ยงแบบเดิมมันลำบากค่ะ ลำบากเลี้ยงแบบนี้มันสบาย สบายแล้วก็ ให้อาหารก็สะดวกเดินมาเช้ามาเราให้อาหารเสร็จปุ๊บเราก็ไปให้อาหารวัวต่อค่ะแล้วก็พวกน้ำที่บำบัดแล้วเราตักไป รดต้นไม้ ได้ค่ะ
สำหรับบ่อหนึ่งเนี่ยเราจะมีกำไรเท่าไหร่ครับพี่
แล้ว บ่อหนึ่งก็กำไรก็10,000 บาทค่ะ แล้ว มีคนเขามาแนะนำก็เลยลองดูจากที่เลี้ยงเดิม
ครับเราได้รับการแนะนำจากทางภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องตลาดส่งออก ในแถบทวีปแอฟริกาในประเทศไนจีเรียเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ในเร็ววันนี้ทางผู้ที่เป็นตัวแทนของประเทศไนจีเรียนี่จะเดินทางมาให้ความเชื่อมั่นกับเราว่าเขารับซื้อเราแน่ๆจากจุดที่มีตลาดส่งออกเราจึงย้อนระบบกลับมาว่าเราจะส่งเสริมทำให้มีปลาได้อย่างไรและถ้าหากว่ามีปลาจะทำยังไงถึงจะ มีกำไร
ขณะนี้ต้องเร่งส่งเสริมเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาให้มีผลผลิตส่งออกตามตลาดที่ต้องการให้ได้มากที่สุดนะครับพร้อมทั้งสร้างกำไรที่จะได้จากระบบการเลี้ยงปลาแบบไมโครนาโนบับเบิลด้วยแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังหาปลาได้ไม่ตามโควต้าก็คือปีละ 100,000 ตันคุณผู้ชมแต่ว่ายังสามารถนำปลาที่มีอยู่ในภูมิประเทศนะครับอย่างปลาทะเลมารวมกันกับปลาของเกษตรกรที่เลี้ยงไว้เพื่อส่งออกได้ครับ เดี๋ยววันที่ 19 มิถุนายนนี้คุณผู้ชมจะมีมหกรรมสินค้าเกษตร 5 ภาคนะครับที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มีทูตด้านเศรษฐกิจของไนจีเรียเนี่ยก็จะมาดูในงานนี้ด้วยครับเพื่อจับคู่หาตลาดซื้อขายสร้างรายได้ในพื้นที่กัน